รถฉันจอดอยู่แถวนี้ฉันไปส่งคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ฉันรู้ว่าฉันพูดจาทำร้ายคุณแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้สงสัยการวินิจฉัยของคุณฉันแค่คิดว่า
คุณไม่ใช่คนแรกหรอก พ่อผม ครูและเพื่อนๆ บ่อยร้านน้ำชาปากซอย ทีมบาสเกตบอล ทุกคนเห็นผมเหมือนกันหมด รู้สึกว่าผมพิลึก น่ากลัว น่ารังเกียจ
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยคุณต้องเชื่อฉันนะฉันไม่ได้บูลลี่คุณฉัน ฉันขอโทษ เราคืนดีกัน อย่าเข้าใกล้ฉันเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานธรรมดาช่วยเว้นระยะห่างของการเป็นเพื่อนร่วมงานธรรมดาด้วย
ผมกับคุณเป็นแค่เพื่อนร่วมงานธรรมดา ช่วยเว้นระยะห่างของการเป็นเพื่อนร่วมงานธรรมดาด้วย
最怕执起冷箭刺穿谎言，更怕撕开美满光影。